โอเค
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอ้า
มื้อนี้สีมาเฮ็ดลาบเป็ดเลยครับ สูตรอีสานบ้านเฮาเลยครับ
สูตรบ่าวยาบ่
สูตรไทยบ้าน
บ่าวยาครับบ่าวกิดตัวเนี่ย
ก็พอ <laughs> ก็พอกิน
โอ้ดูเขา สุดพอครับสุดพอ
ครับ เอาแต่กันครับเป็ดตัวใหญ่อยู่
ลาบเป็ดพี่น้อง นี่ครับสูตรบ่าวยากำลังสับอยู่พี่น้อง
บ้านๆครับ
สูตรสารคามครับ เดี๋ยวติดตามนะพี่น้องว่าจะเฮ็ดหยังต่อหลังจากสับแล้วนะครับ ก็จะขั้นเดี๋ยวให้บ่าวยาอธิบายให้ฟังครับ ว่าจะเฮ็ดหยังต่อหลังจากสับแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามนะพี่น้อง เข้ามาเราชมเราจะลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ เป็นกำลังใจให้ทีมงานสบายๆสไตล์ต๋อมแต๋มนะ บ่าวยาอยากอายเด้อพี่น้องเนี่ยบ่เคยเขา บ่เคยเป็นบ่เคยออก หน้ากล้องพี่น้อง
ครั้งแรกครับครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเนี่ย เฮ็ดให้แซ่บๆเลยว่าสุดฝีมือทั้ง เดี๋ยวให้แกอธิบายเองพี่น้อง ทอดใบบักกูด แล้วก็ยังก่อนบักพริกว่ะ
พริกแห้ง
พริกแห้งเนี่ย
หาแต่ใบบักหมี่ครับวันนี้หาใบบักหมี่บ่ได้
กำ ลังสับกันอยู่ครับดู นี่ครับเมื่อใกล้ๆพี่น้อง สับ นี่ครับเนื้อเป็ดกับประมาณ3 โลมันวะป่ะเนาะ
3 โล 3โลครับ
ประมาณ3 โลแล้วครับ
เบาเหย้าเสียเนาะเบาเหย้า
เบายาเบายา เนี่ยครับ เนี่ยกำลังสับกันอยู่ครับ ติดตามนะพี่น้องติดตามนะครับ วัตถุดิบก็เตรียมพร้อมแล้วหลังจากสับแล้วแล้วก็
กดไลค์กดแชร์
เวลา ติดตามต่อตอนต่อไป
สวัสดีครับจาก ฟังเรียบร้อยแล้วก็ คั้นน้ำบักนาวเลยครับ สูตรไทยบ้านนี่ครับแบบว่าดับข้าวได้ครับ
หลังจากสับแล้วนะพี่น้องเนาะวันนี้ก็เดี๋ยว มาคั้นน้ำบักนาว คั้นน้ำข้าวมันออกครับพี่น้อง นี่ครับน้ำบักนาว เนี่ยน้ำบักนาว ใส่จนว่าเขาพอใจแล้วพี่น้อง เดี๋ยวแต่สูตรไปสูตรมันเนาะครับนี่ ใส่ปุ๊บ น้ำบักนาวปุ๊บคั้นแล้วก็ดี เบิ่งเอาพี่น้องติดตาม
เดี๋ยวเสียวน้ำ เที่ยวคั้นแล้วค่อยมาเฮ็ดอ่ำอีกทีหนึงครับ
สูตรบ่าวยาพี่น้องบ่าวยาว่าปีครับ
เดี๋ยวนะครับเอาเกลือนิดหน่อยเกลือนิดหน่อย
เอาเกลือมา
เกลือครับ
เบิดอยู่นี่ ขันเกลือนี่ รับประกันความเค็มพี่น้อง ขันบ่เค็มนี่
เกลือเล็กน้อย
ยินดีคืนเงินเลยครับ นี่ครับ วันนี้ขั้นให้พี่น้องมึงมาอย่าบ่าวยา เพิ่งเลิกงานครับบ่าวยา วันนี้ก็ว่า
เอาเลยครับ
มาเยี่ยมมาเยียนกันครับบ่าวต๋อม ก็เลยให้ ลาบเป็ดสู้กิน
นานๆเจอกัน นานๆเจอกัน
แม่นานๆเจอกันพี่น้องบ่าวต๋อมก็อยู่ชลบุรีบ่าวยาก็เฮ็ดงานอยู่
แต่ละครับปีปทุม
ว่าปีนะพี่น้องเนาะอยู่ตอนนี้ก็ พากันเฮ็ดอยู่ร้านขายต้นไม้ยายสำนะพี่น้อง ต้นไม้ สวยๆผู้ใดอยากได้ก็มาเอาครับ เยอะแยะมีทุกอย่าง
พืชผักสวนครัว
สวนครัวก็มีต้นไม้ยืนต้นก็มี ไม้ดอกไม้ประดับก็มี เนี่ยครับขั้นมาเนี่ย
เดี๋ยวเลยครับหัวจางมันครับ ใส่ถุงก็ได้
เนี่ยครับ นี่ครับคนขั้นก็ล่อเราพี่น้อง ล่อเราออกการครับ
เออ มินิโม
รออยู่แล้วครับ
มินิโม
นี่ขั้นครับขั้นจนว่าขาวไอ้แต้จนว่าน้ำขาวออกเลยพี่น้อง โอ้ยมือกล้องขนาดวันสุกร์น้ำลายแตกเลยพี่น้อง มึงจ๋าๆเลยครับเนี่ย
นะครับ
นี่ครับ ไม่มีตัวแสดงแทนขั้นแบบจ๋าๆเลยครับ นี่ครับนี่ครับเห็นไหมครับน้ำข้าวมันออกพี่น้อง นี่ครับ น้ำข้าวไว้ทิ้งเลยพี่น้องน้ำข้าวที่เป็น ยังกับปะยะไอ
เอาไปอำ เอาไปขัวไหมครับไปขัวอำ
เป็น น้ำต่อ นี่ครับ ขั้น มือกับล่างเลยพี่น้องล่างยังดีเลยว่ายะว่าขาเชื่อมันยังดีเลย
สาดอย่างดีครับ เราต้องไม่ไปก่อนแล้ว
อยู่บ้านก็ใส่แบบนี้นะพี่น้องนะ บ่ได้มีถุงมือยางหรอกพี่น้อง เอาแบบอีสานบ้านเฮาแต่ว่าล้างมือสะอาดเนี่ย
ล้างน้ำบักนาวครับ
โควิดบ่มีหรอกพี่น้องอยู่แถว บ้านเฮาเพราะว่าบรรยากาศมันไทยที่สะดวกพี่น้อง แต่ว่าก็ระมัดระวังกัน อย่าสกัดตก ไปใส่มาใส่ก็ใส่ผ้าปิดจมูกเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวความห่วงใยจาก ทีมงานสบายสบายสไตล์ต๋อมแต๋ม ขอบคุณ นะครับที่เขามารับชมนะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ ยอดคนติดตามก็900กว่าแล้วใครจะถึงเป้าหมายนะพี่น้องเอ้ย เขามารับชมหน่อยจะเบิ่งให้มันจบคลิปไปได้พี่น้อง อย่าพันกดขามนะครับเด้อ ช่วยเคลียร์ช่วยสนับสนุนนะเห็นบ่ป่ะจ๊ะ
ครับผม
อ้าว คันเลยพี่น้องนี่สุด นี่ครับคันเราที่ออกมาเป็นแบบนี้ครับ ขาวจั๊วะ นี่ มันนี่กระเจียว นี่ครับพี่น้องมันนี่กระเจียว
ขั้นตอนขั้น
ตามช็อตไปครับเอา
โอเค นี่ครับ
นี่ยังเนี่ยบ่าวยา
ตอนนี้นี่คือหนังเครื่องในเด้อครับที่เขาลงหม้อต้มน้ำซุปเด้อครับ เอาไปซอยไปแต่ใส่ลาบเด้อครับผม นี่เด้อครับ
หลังจากคั่วแล้วก็เอามาเฮ็ดให้สุกเนาะบ่าวยาเนาะ
ครับ
อันนี้ยังครับเนี่ย
นี่คือเนื้อที่เขาสับเรียบร้อยนะครับ
ขั้นบักนาวบ่
คั่นบักนาวอย่างดีแล้วก็เอาลงหม้อครับผม
ลงหม้อครับ
มีหาก่อนนะครับนี่เนื้อหาก่อนครับ เวลาเขา เอามาตัดขึ้นต้องแม่นครบหาก่อน นี่ครับหม้อน้ำซุปหอม แล้วครับครับผมที่ก็เอา
อันนี้ไปหั่นเนาะ
นี่คือแม่ครับเอาไปซอยไว้เตรียมใส่ลาบครับผม
โอเคครับ
ครับครับผม ขั้นตอนต่อไปคือซอยเครื่องในนะครับเตรียมเครื่องในไว้แต่ ใส่ลาบครับผม นี่ครับนี่ก็ตับอันนี้ก็เป็นไต
นี่ตับพี่น้อง
ครับนี่คือตับนะครับ
หลังจากที่เราเอาเนื้อที่สับเราไปลงหม้อ เพื่อว่าเป็นการเสียเวลาก็เอาตับเอาไตมาซอยไว้รอนะพี่น้องเนาะ
ครับ
ไปใส่ลาบ ครับ หนังมันว่าบ่ยะ
แม่นะครับหนังเป็ดครับ
ภาพยนตร์พี่น้อง
ครับประโยชน์
นี่ครับ
เลือกเอา ระวังบีแตกอย่าให้บีแตก
นี่ครับเบิ้งจ้าๆเลยพี่น้องเนี่ยนี่ตับเป็ด
ครับผมตับ ดีนะเอาไว้ก่อน นี่ครับ
หั่นพี่น้องหั่นมาเนี่ย นี่ครับ
ขั้นตอนบ้านๆครับก็บ่มีอย่างไรครับแต่มันก็ เป็นขั้นตอนที่ยากแน่อยู่หรอกว่า
ใส่เวลาจักหน่อยครับลาบเป็ดบ่แม่นสิว่า
<laughs> เราใช้เวลา ครับ
นั่นง่ายๆเด้อพี่น้องลาบเป็ดลาบเป็ดได้กินยากอยู่เด้ ขั้นตอนหลายเดี๋ยวก็ตีเลือดแปลงเลือด เอาเครื่องในไปต้มเอาเนื้อไปลวก หลังจากคั่นบักนาวเด้อพี่น้องหอมห่วยๆไปเลยเนาะ แม่จะได้กินยังไงนะครับลาบเป็ดอ่ะ
นี่ครับ
กินง่ายก็ลาบหมูเหรอ หมูกับว่าหมูกับว่าไงได้เนาะ ใส่เวลากันนี่ครับ
ครับ
เชฟกับหน้าตารอพี่น้อง
แต่ว่ากัน
บ่าวยา
ถ้าเขาเฮ็ดเองสิแซ่บกว่า ร้านเขาพุ่นล่ะผมว่า
แม่นแล้วนี่ครับกำลังหั่นอยู่พี่น้อง นี่ครับมันหลายขั้นตอนนะพี่น้องเนาะติดตามไปเรื่อยๆพี่น้อง ผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดน้ำนะสูตรสารคามพี่น้องสารคามมันต้องคั้นน้ำบักนาวอยู่แล้วพี่น้อง คั้นน้ำบักนาวไว้มันข้าวครับ ข้าวเดียวเบิดแล้ว
ก็เดี๋ยวหมดแม่นครับ
เดี๋ยวใจเย็นครับ ทางคุณก็สิแม่นปลาจิตพี่น้อง ต้มกระดูก
เตรียมน้ำซุป
นี่ครับหั่น
นี่ซอยเครื่องในก่อนครับ
ซอยหั่นเชียงในพี่น้อง
ซอยหนัง
มีหนังแล้วก็ใส่พี่น้อง นี่ครับบ่าวยากำลังจะขันอยู่
โอเคครับ
ติดตามนะพี่น้อง พี่น้องหลังจาก เนื้อมันสุกแล้วพี่น้องเนี่ยมันอยู่มือบ่าวยาครับ
ครับ ตักขึ้นมาครับ ตักมาจากหมอครับหาก้อนผู้เฒ่าเราไปตักขึ้นมาก่อน <laughs> แต่มันก็สุกแล้วครับเข้าไหม
นี่ครับ
ครับว่าที่บอกว่ามันนับมากขึ้นมาหาก้อนนะครับที่เขาใส่ลงไปหาก้อน
ตำพี่น้องมัน
ครับเขาก็ตำให้มัน
หลังจากเขาเอาไปลวกแล้วก็เอาขึ้นมาตำนะพี่น้องนะตำให้มันละ ตำให้มันแตกกันพี่น้อง
เนี่ยแตกตัวออกกัน
ตำให้มันแตกกัน
เนี่ยแตกกันมัน
เนี่ยครับแขนนันตันครับ
ค่อยเข้าเครื่อง
คือยังผู้สาวสำหรับน้องแขนนันตันเลย
เวลาเขาปรุงเครื่องมันดีเข้าเครื่องดี
แมนครับ โอ้ยังจังนี่พี่น้อง ควนห่วยๆเลยออกจากกล้อง หอมห่วยๆเลยมือกล้องทำลายแตกเลยพี่น้อง
การปรุงก็ต้องรอให้เนื้อมันเย็นก่อนนะครับ
นี่ครับ นี่แหละครับคนเห็ดอ่ะ
เนื้อเย็นก่อนค่อยปรุงได้
ตำบอกคือว่าให้มันระบายความร้อนออกมาจังหน่อยเห็นบ่บ่ยา
ว่า ครับ แม่นครับ
เนี่ยครับ วันนี้ก็ เทใส่กะละมังไว้ก่อนแล้วก็ พิธีปรุงเดี๋ยวอีกบอกอีกรอบนึงพี่น้อง ใส่เลือดแปลงกับมีเลือดแปลงคือเลือด ใบตะอำเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผมครับ
เอา
ทีละเดี๋ยวผม
ไปที่แล้วเนาะ
ตาก่อน ครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่คือน้ำคั่นเฮานะครับเนาะ เฮามาเคี่ยวให้มันสุกครับ น้ำคั่นที่เฮาคั่นเนื้อนะครับคั่นบักนาวออกมามันจะเป็นแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวเปายากำลังเคี่ยวอยู่
คือ อำนะครับ
เคี่ยวน้ำให้มันสุกพี่น้อง น้ำคั่นออกจากเนื้อครับ
ครับ น้ำคั่นเฮาบ่ถิ่มเฮาเอาไว้นี่นะครับ
นี่ครับมันน้ำข้น
นัวดีบ่ขนาด
สามารถเป็นไอ้ยังก่อนเป็นน้ำตก
ครับ
คล้ายๆน้ำตกพี่น้อง เนี่ยครับ
นี่ครับสูตรเด็ด
สูตรเด็ดครับสูตรบ่าวยาวาปี
ครับผม
ครับ
นี่ครับ เตรียมเครื่องเรียบร้อยแล้วที่นี่ก็สีมาปรุงนะครับ
ยังบ่าวยาเนี่ยน้ำยังเนี่ย
น้ำนัวเฮาครับที่เฮาเคี่ยวอย่างดีนะครับน้ำที่เฮาคั่นนะครับ
อ๋อครับ
ครับ
วันนี้สิมาปรุงพี่น้อง
นะครับมาปรุงเด้อครับนี่เนี่ย
หลังจากเบ็ดเสร็จไปแล้วจะมาปรุงอันนี้เนื้อเนาะบ่าวเงา
ครับเนื้อที่เฮาตำครับผม
บ่าวยา
เนื้อที่เฮาตำเรียบร้อยเนาะ
เนี่ย คนให้เข้ากันก่อน
นี่นะครับ
เนี่ยครับ
ใส่เครื่องก็
ครับ นี่ครับคนให้เข้ากัน
น้ำสุก
วัตถุดิบสิมีหยังเนี่ยบ่าวยา
ก็บานๆเฮาครับ
เอาใส่หนังก่อนครับ
นี่
มาเนี่ย ก็เลยสู่กันนี่ครับใส่เขียงในครับปั๊บลงแบบบานๆได้พี่น้อง นี่แหละครับ
ไหนเข้าไป นะครับผมจะใส่
นี่ครับพ่อครัว วันนี
ใบมะก้รูด
วัตถุดิบก็จะมี
มีซอยใบมะกรูดไว้นะครับเนาะ
ใบมะกรูด
ซอยใบมะกรูด โอ้ยจักหน่อย
ใบมะกรูดครับห้อย
หอมนะครับหอม
หอม มีหอมหอมเปรย์
เดี๋ยวนะครับ ผมสิปรุงเครื่องมานะครับ
มีอย่างนี้ครับ
นี่เกลือครับขาดบ่ได้ครับอาหารอีสานบ้านเฮาคือเกลือขาดบ่ได้นะครับเด้อ
รับประกันความเข้มบ่เนี่ย
รับประกันความเค็มครับ
นี่
เกลือ
นี่ครับ
น้อยก่อนครับ
เกลือ
เดี๋ยวก่อนนะครับ
ใส่อยู่ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะแม่นบ่
ผมประมาณนี้ครับ
บ่ยะ ใส่หลายก็นั่นก็ รับประกันความเข้มคือเก่าล่ะ อันนี้
ขาดบ่ได้คือ
ผงนัว
นัวนะครับ
ผงนัวครับ
ห้ามใส่รสดีนะครับ
ห้ามใส่รสดีมันสิมีกินมันสิข้าวครับพี่น้องบ่ยากว่า นี่ครับ1ช้อนโต๊ะ
ครับผม
ใส่อีกหน่อยหนึงช้อนครึ่ง ประมาณ1ช้อนโต๊ะครึ่ง
นี่ครับ
อันนี้ก็จะเป็น
ข้าวคั่วครับ
ข้าวคั่ว นี่ครับ1ช้อนปั๊บ
ผม
พอก็สิใส่อีกแล้วค่อยเพิ่มเติมพี่น้องอันนี้ก็จะเป็น
ด้วยพริกครับ
พริกครับรับประกันความเผ็ด กันว่าเผ็ดเก่าขึ้นนะพี่น้องบอกพริกอ่ะ
พริกขัวเองนะครับ ที่นี่คือพริกขัวเองตำเอง
นี่ครับ1ช้อน2ช้อนเนี่ยพี่น้อง
นี่ก่อนเดี๋ยว
อันนี้ก็จะเป็น
เด็กกินไม่ได้
นี่ก็พ่อข้าป่ะดิ
ข่าครับ อันมักเพิ่มความเผ็ดไปอีกนะครับเนาะ
ข่า
ครับ
ข่ากับระเบิดกับดักบ่าวย่าบอก
ลูกระเบิด
เนี่ยนะครับ
ลูกโดดครับ
กับดักครับ นี่เป็นพริกสดครับพี่น้อง นี่ครับ เอา
นี่ก็มะนาวนะครับ
มะนาวครับ
ลงไป
นี่ครับ1นะครับใส่2ประมาณ2ชิ้น
ครับ
2ชิ้นก้อน
โอเคครับใส่ผักอีกหน่อย
ใส่ผักเพิ่มเติมพี่น้องผักมันยังหน่อย
โอเคครับ
นี่ครับคนให้เข้ากัน
โอ้หอมหอมข้าวคั่วก็ต้องขัวเองด้วยครับ
เนาะ
ขัวเอง
ขันบ่ขัวเองก็บ่หอมเนาะบ่ยาเนาะ
แม่นครับข้าวคั่วต้องขัวเอง
นี่ครับสีสันพี่น้อง
นี่ตาออกมาประมาณนี้แหละครับ
โอ้หอมออกกล้องนี่พี่น้อง เอาชิมเบิ่งบ่ยา
หอมอีหลีหอมอีหลี
ใส่ตะเกียบไปตะเกียบมันพอนะบ่ยาบ่
บ้านๆครับสูตรบ้านๆครับ
นี่ครับ คือบ่ ฮะ
ถือว่าโอเคนะ
โอเคบ่
แม่นครับ
ขันบ่เสียสิพาไปหาหมอ
สำหรับผมอ่ะโอเคคำนี้เลยล่ะ ขันพูดมัก เข้มมัก
ยังค่อยเพิ่มเติมมันเนาะ
แม่นครับค่อยเพิ่มเติม
กันมันต้องจืดไปก่อนขันเข้มแล้วมันเจียบ่หายนะพี่น้องเนาะ
ขันยามันเข้มหลายก็เฮาเอาน้ำซุปมาหยอดได้
นี่ครับ เอา
ครับผม
แบ่งออกกว่านี้ใส่ผู้ใดสิมักแป้งเดือกับแป้ง
ครับผมบัดนี้ผมสิเดือที่เฮาตีเดือไว้นะครับเนาะคั่นใบตะไคร้นะครับนี่คือเห็ดเป็นอำนะครับ
เห็ดอำนะพี่น้องเนาะ
ครับผมเนื้อสุกแล้ว
บางคนก็ว่ามักนะพี่น้องเนาะ
ครับ อันนี้สำหรับ
บางคนเนี่ยโลกสวยก็ว่ามักนะพี่น้องอันนี้ลาบอำแบบบ้านๆเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เนื้อสุกก็แบ่งไปถ่ายอยู่ที่ว่าคนบ่กิน นี่คันว่ากิน คันกินเป็ดเนี่ยบ่กินอำเนี่ย
ถือว่าบ่ได้กินลาบเป็ด
ถือว่าบ่ได้กินลาบเป็ดครับ นี่ครับ
นี่ครับหน้าตาก็ออกมาแบบนี้ครับบัดนี้
นี่ครับพี่น้องเอาบัดนี้
โอเคครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้เขาสิมากิน ลาบเป็ดนำกันเด้อครับพี่น้อง
เอาหลังจากกินเสร็จเอา ลาบเอามาโชว์พี่น้องมึงบ่าวยา
ครับหน้าตาแบบนี้ครับ
นี่ครับหน้าตาครับนี่อันนี้ลาบอำใช้ลาบสุกครับบ่าวยา
ลาบสุกนะครับเนาะ
นี่ลาบสุกครับ ไหนต้มครับต้ม
ครับ
นี่ต้มพี่น้อง
สุดยอดครับ
มีผักเลยใช้ผักอ่ะ
ผักเยอะแยะครับ
นี่ครับผักพี่น้อง มีผัก
โแตงกวา
หระพาแตง นี่ภูข้าวพี่น้อง
ภูข้าว
นี่ พริกโอเคครับมากินน้ำกันพี่น้องไปเลย
มาตาหน่อย
เอามากินของกัน
มากินของกันเฮ้า
แต่ลาบสุกเลย จ้าลาบสุก
นี่พอ
บ้าน เอาไปใส่ย่ายนะ
ดูคนอยู่ในตู้ครับ
แบ่งไว้ในตู้แล้วครับ
มา
มา เอากล้องมาพี่
มานี่พี่น้อง หลังจากเช็ดแล้วกัน
เดี๋ยวเอาเลย
เอาเลยครับ สวัสดีครับพี่น้อง
อยู่ในครัว
หลังจากเช็ดแล้วก็มากินกันพี่น้อง
มานั่งนี่ไปอย่าไปเอา
นี่พี่น้องลาบอ้ำ
ไม่เอาพี่
ลูกเลยไอ้ลุงย่าต่างหากเลย
ครับอย่างงี้พี่น้องครับอย่างงี้ลาบอ้
ำมาเรื่องนั่ง
มามามา มามา
เดี๋ยวมานั่งกันซื้อที่นี่ไปได้นี่
ลาบอ้ำ
ลาบเป็ด
สูตรบ่าวยา มาเข้ากล้องกันเนอะ โอ้เจ็บพี่น้องเจ็บ
ยำเด็ดอ๋อ
เอามาผ่ากันเลยยังรวยเลย โอ้ลาบอ้ำพี่น้องเจ็บ
เอาเที่ยงที่มึงนี่
น้องพี่ยัง แต่ต้องของน้องพี่เหรอ
เจ็บพี่น้องเจ็บบ่าวยาเห็ดอันนี้เป็นภูเขาพี่น้องภูเขา เนาะ เอาเทียมมันนะพ่อ เทียม ละ
ให้ไปแกงไปด้วย
เจ็บพี่น้อง
สุดยอดเลย
เจ็บบ่าวยา
ครับ
แฮปปี้คนไม่เห็นน้ำเองเลยมอง นี่ละ เดี๋ยว โอ้ยังแซ่บพี่น้อง ตัวกินเยอะ ลาบอ้ำพี่น้องลาบอ้ำกินลาบเป็ดเนี่ยไม่ได้ใช้เลือดเนี่ยคือยังไม่ได้กินเลยพี่น้อง ครับมีเลยครับบุยเลยบุยเลย มาก่อนครับ แบ่งมาให้ผมยังไงนะ สวยไหม ขออนุญาตให้พี่น้องเด้อ กินหนักเก็บด้วยนึง กระเทียมเนาะ เทียมนี่ครับกระเทียม นี่ครับ เอาวางไว้ บุยวะพ่อตอบบุยวะ
ตอน
บุ้ย
อาจารย์มาหมด หอนเนี่ย เอาเลยขอ เดินไปยามเบ็ดน้ำ เมนูต่อไปแปะสะวะสิ
งั้น มีต่อไปเอาไปซะมันกับหมอ
หลับ เออ ต้องมึงก่อนว่าสิได้ปลายัง
เอามาฝากกันเด้อ
ไม่ใช่เบ็ดดิ
ครับ
เลย
ครับครับ บอกบอก อย่าปะ กลับมาเหรอ เอาคุยเอาผมไม่จับ เบิ้งไงมานะเอาว่าเข้า วะเข้าเดี๋ยวเบิ้ล
เอาเรื่องอะไร
ฮะ
เอากบเล็บก็รู้
รู้คือนะ กลับไปเหรอ บุยปะ บุยเดี๋ยว
ตัวเง่าว่า
อยาก
ไอ้เง่าครับเลย
ไอ้ยังกิน นั่นก็ผมกิน
กินของเรา
แล้วอยู่น้ำกินไม่ได้เจ็บ
เป็นแล้ว
แล้วยืนบอกคุณ
นอนบึงหนังดูนี่ เขาไม่คุยเบิ่งเนี่ย
จับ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  ยังจับเลย ตัวทอดกันนะพี่น้อง
อันนี้ต้องแข่งกินได้เลยครับไทยบ้านครับใครอยากอายกินเขากล่องนะครับ
มีใจน้อยกว่า วันยังไง
อันไหนก่อน
มาทำเดี๋ยว
ฟิชช็อก นี่เขาฟิชช็อก อ๋อ
เจ๊
ยังจับเลย
เจ๊
อย่ามันแหลกเลยพี่น้อง
เราหาเขา เขา
หมอลำที่หนึ่งนี่ก็
หมอลำที่หนึ่งตัวเดียว
เบิดไปมายัง เบิดไป
ครับผม
เบิดเลยป่ะ
ยังมีอยู่
เอาอยู่เอาไม่ยิง
โอเคครับ
โอ้ยพี่น้อง ครับครับครับหลาย คลิปนี้ลาไปแล้วพี่น้องนะ ฝากไว้ที่นี่พี่น้องเด้อ เอามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานสบายสบายสไตล์ต.๋อมแต๋ม คลิปนี้ฝากไว้ที่นี่พี่น้องสวัสดีครับ
ครับ